ตลอดระยะเวลา70ปีแห่งการเสด็จเถลิงถวันยราชาสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9ในพระบรมราชจักรีวงศ์พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงบำเพ็ญพระราชการณียกิจนานับประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อยังประโยชน์สุขแก่ปวงประสกนิกรและเพื่อความวัฒนาสถาวรของประเทศอย่างมั่นคงหนึ่งในพระราชภารกิจสําคัญยิ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือปฏิบัติคือการส่งเสริมอุปถัมภ์ศิลปะวิทยาสาขาต่างๆให้คงอยู่คู่บ้านเมืองและใช้เป็นแนวทางให้ประชาชนได้ประกอบอาชีพอย่างสุดจริตในส่วนพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถล้ำเลิศในด้านศิลปะวิทยาทุกแขนงผสมนิกรต่างลื้มปิติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงคุณค่าความสําคัญของศิลปะวิทยาการทุกด้านเฉพาะด้านศิลปะวัฒนธรรมนั้นพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาที่คุณพระราชทานพระบรม,มราชูาทและแนวพระราชดำริให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์และสื่อทอดมรดกทางวัฒนธรรมของชาติในด้านต่างๆนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรด,ก,ปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูพระราชประเพณีที่สําคัญตลอดจนการปรับปรุงงานพิพิธภัณฑ์และโบราณคดี เหตุการณ์อันเป็นที่ประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวเช่นเมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินโรงเก็บเรือพระราชพิธีในคลองบางกอกน้อยพอดพระเนรเห็นเรืออยู่ในสภาพชำรุดสุดโรมจึงมีพระราชดำริว่าถ้าจ,จะให้มีการฟื้นฟูการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินขึ้นก็ดูไม่เป็นการสิ้นเปลืองอะไรนักเพราะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทําขึ้นเพียงครั้งเดียวก็ใช้ได้ไปนานส่วนประโยชน์ที่พึงจะได้รับนั้นมีอยู่มากมายและหลายทางด้วยกันเช่น หรือพระราชพิธีต่างๆอันสวยงามและทรงคุณค่าในทางศิลปะอย่างยิ่งนั้นก็จะได้รับการดูแลรักษาและบูรณะซ่อมแซมให้ดีอยู่เสมอเป็นการรักษาสมบัติอันมีค่าของชาติให้มีอายุยืนยาวออกไปทั้งจะได้เป็นการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีที่บรรพชนของเราได้กระทำมาแล้วก่อนให้ดำรงอยู่เป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาตินับแต่นั้นมาก็มีการจัดกระบวนพยุหะญาตราจุลมากในงานพระราชพิธีและในงานรัฐพิธีสืบเนื่องมาจนปัจจุบัน อีกคราวหนึ่งคือการอนุรักษ์ชุมชนเก่าบริเวณวัดอนงคารามบวรวิหารซึ่งเป็นนิวาสสถานเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ถือเป็นโครงการตัวอย่างของงานอนุรักษ์ตามแนวพระราชดำร,ริแบบองค์รวมที่บูรณาการความสําคัญของประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมมัณฑนาสินและการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่ดีของชุมชนได้อย่างเหมาะสมยิ่ง ภาพจิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรัตนสถานตามแนวพระราชดำริสะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยและพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะแสดงลักษณะศิลปกรรมรัชกาลที่9ได้อย่างเด่นชัดรายละเอียดดังพระราชดำรัสบางตอนที่พระราชทานแก่คณะผู้ถวายงานว่ารูปฝาผนังแบบเดิมเป็นคลาสสิกจะไม่เขียนรายละเอียดตามหน้าคนเขียนใหม่ต้องเป็นสไตล์ไลท์เหมือนจริง เป็นจิตรกรรมสมัยใหม่สองมิติมีการตัดเส้นอย่างการเขียนน้ำให้เป็นแบบจิตรกรรมประเพณีเราไม่ได้เขียนให้เหมือนจรงิงเขียนต้องดีกว่าจินตนาการพุท <desarroll> ธศักราช2559เป็นวาระครบ70ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกและรำลึกในพระราชการณียกิจที่ทรงบำเพ็ญเพื่อทำรงรักษา และสืบทอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติทุกสาขานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อผืนแผ่นดินไทยอย่างอเนกอนันต์พระองค์จึงทรงเป็นเอกสัตย์อัครศิลปินโดยแท้